สวัสดีค่ะ นักเรียนคะวันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยครูกุศยาถาวรวิทยาคมนะคะ โรงเรียน Watdongkneelek ค่ะ เราไปพบกันเลยว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่ 36 นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องค่าประมาณจำนวนเต็มแสนนะคะ ค่าประมาณจำนวนเต็มแสนที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ เราจะยึดหลักอะไรคะลูก หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วย หลักหน่วยค่าจะต้องเป็นเลข 0 อย่างเช่น 100,000 200,000 นะคะ ที่กำหนดมาให้นะคะเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะยึดข้อมูลจากหน้าที่ 35 นะคะ พิจารณาการหาค่าประมาณจำนวนเต็มแสนนะคะ จำนวนเต็มแสนเราจะดูค่าหลักอะไรคะลูก หลักหมื่นเป็นหลักนะคะ จากข้อมูลที่เราได้มานะคะ พ.ศ. 2558 มีนักท่องเที่ยวทั้งหมดกี่คนคะ ทั้งหมดกี่คน 259,678 คน และจากประเทศลาวก็คือ 1,233,138 คนนะคะ อันนี้คือข้อมูลนะคะ นักท่องเที่ยวทั้งสองประเทศนะคะประเทศแรกก็คือประเทศเมียนมา ประเทศเมียนมา อันนี้คือประเทศเมียนมานะคะ เลขโดดในหลักหมื่นเป็นเลข 5 ดังนั้นเมื่อเลข 5 ที่ดูหลักหมื่นนะคะ เราจะยึด ขึ้นปัดขึ้นหรือว่าปัดลงหรือคงเดิมคะ ถ้าตั้งแต่เลข 5 ขึ้นไปให้ปัดขึ้นนะคะมา 1 ตำแหน่งนะคะ เลข 2 ก็เป็นเลข 3 นะคะ ดังนั้น 259,678 มีค่าประมาณก็คือ 300,000 ใช่ไหมคะ ต่อมาประเทศลาวมีประชากรทั้งหมดกี่คนคะ ลาว มีประชากรก็คือ 1,233,138 คนนะคะ แต่เราจะยึดค่าประมาณ อันนี้ก็คือเรายึดหลักเลขอะไรคะลูก หลัก อะไรคะ หลักหมื่นนะคะ ดังนั้น เรา 3 เนี่ยมันถึงครึ่งยังลูก มันถึงเลข 5 ยัง ถ้ายังให้คงเดิมนะคะ ก็คือ 1,200,000 นะคะ ดังนั้นสรุปได้ว่าพ.ศ. 2558 เนี่ยมีนักท่องเที่ยวจากประเทศเมียนมาประมาณ 300,000 คน แล้วก็จากประเทศลาว 1,200,000 คนนะคะ คราวนี้เรามาดูแบบฝึกหัดด้านล่างนะคะ หาค่าประมาณจำนวนเต็มแสน เต็มแสนนี่เรายึดค่าหลักอะไรลูก หลักหมื่นนะคะ เลขหลักโดดก็คือค่าหลักหมื่น จากข้อมูลพ.ศ. 2558 มีนักท่องเที่ยวจากอินเดีย 1,069,149 คนนะคะ ค่าประมาณจำนวนเต็มแสนให้เราดูหลักอะไรคะลูก หลักหมื่นใช่ไหมคะ เลข6เนี่ยมันเกินเลข5แล้ว เมื่อมันเกินเลข5แล้วเราจะปัดขึ้นหรือว่าคงเดิมคะ ปัดขึ้นนะคะ เลข0ก็คือปัดเป็นเลข1นะคะ 1,100,000 คนนะคะ ดังนั้นพ.ศ. 2558 เนี่ยมีนักท่องเที่ยวจากอินเดียก็คือประมาณ 1,100,000 คนนะคะ ต่อมาประเทศกัมพูชา ประเทศกัมพูชามีนักท่องเที่ยว 487,487 คนนะคะ ค่าประมาณก็คือดูหลักอะไรคะลูก เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วก็คือดูหลักหมื่นนะคะ 8เนี่ยมันเกินเลข5 ฉะนั้นมันควรปัดขึ้น ปัดลงหรือว่าคงเดิมคะ ปัดขึ้นมา1ตำแหน่ง ฉะนั้นเลข4ปัดขึ้นก็คือเป็นเลข5 ก็คือคำตอบก็คือ 500,000 ดังนั้นพ.ศ. 2558 เนี่ยมีนักท่องเที่ยวก็ ประเทศกัมพูชาก็คือ 500,000 คนนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เปิดไปหน้าที่ 37 นะคะ เป็นเรื่องค่าประมาณจำนวนเต็มล้านนะคะ จำนวนเต็มล้านเราจะดูเลขหลักโดดก็คือหลักแสน หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย และก็หลักสิบ แต่ว่าเราจะยึดติดคงเดิมก็คือมีหลักหน่วยเป็นเลขอะไรคะ เลข0นะคะ ดูต่อมานะคะ พิจารณายึดหน้าเดิมเลยค่ะ ข้อมูลมาจากหน้าที่ 35 นะคะ พิจารณาการหาค่าประมาณจำนวนเต็มล้านต่อไปนี้นะคะ พ.ศ. 2557 เนี่ย มีนักท่องเที่ยวจากประเทศเกาหลีใต้ทั้งหมดกี่คนคะลูก กี่คนคะ 1,122,566 คน และจากจีนก็คือ 4,63,636,298 คนนะคะ สองประเทศนี้นะคะ เราดูประเทศแรกก่อน ประเทศอะไรคะ เกาหลีใต้นะคะ เกาหลีใต้นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ มีนักท่องเที่ยวก็คือ 1,122,556 คน เรามาดูค่าหลักอะไรคะ หลักแสนก็คือเลข 1 ใช่ไหมคะ ทำให้เป็นเลขโดดหลักล้านจะยังคงเดิม เพราะว่ายังไม่ถึงเลข 5 ดังนั้นประเทศเกาหลีใต้เนี่ยนะคะ มีประชากรในการท่องเที่ยว 32,556 คน จะมีค่าประมาณก็คือ 1 ล้านคนนะคะ ต่อมาประเทศอะไรคะ ประเทศจีนนะคะ ประเทศจีนมีนักท่องเที่ยวก็คือ 4,636,298 คนนะคะ มีค่าประมาณนักท่องเที่ยวเลข 6 ในหลักแสนนะคะ ก็คือตัวนี้มันปัดขึ้นหรือปัดลงคะ หรือคงเดิม มันเกินเลข 5 แล้วให้ปัดขึ้นมา 1 ตำแหน่ง ฉะนั้นมีนักท่องเที่ยวจากจีนประมาณกี่คนคะ 500,000 คน ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า พ.ศ. 2557 เนี่ย มีนักท่องเที่ยวจากประเทศเกาหลีใต้ประมาณ 1 ล้านคน และจากจีน 500,000 คนนะคะ เพื่อความสะดวกในการเขียนนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์อะไรคะ ประมาณนะคะ จะคล้ายๆกับเครื่องหมายเท่ากับ แต่ว่ามันเป็นลูกคลื่นก็คือเขียนแบบนี้นะคะ ประมาณนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างมา 1 ข้อก็คืออันแรกนะคะ 793,400 34,791 เนี่ย ค่าประมาณ อันนี้ก็คือค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่น อันนี้คือเต็มหมื่นนะคะ ให้เราดูหลักพันก็คือเลข 4 นะคะ เลข 4 ฉะนั้นมันปัดขึ้นหรือปัดลงหรือคงเดิม คงเดิมก็คือ 7,930,000 นะคะ ต่อไปถ้าเป็นหลักอะไรคะ หลักแสน หลักแสนเราก็ดูอะไรคะ ถ้าเป็นหลักแสนให้เราดูค่าประมาณหลักหมื่นนะคะขอโทษนะคะ อันนี้ก็คือดูหลักพัน อันนี้เราดูหลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นก็คือเลข 3 ใช่ไหมคะ เลข 3 ปัดขึ้นหรือปัดลง หรือคงเดิม คงเดิม เพราะว่ายังไม่ถึงเลข 5 นะคะ ต่อไปถ้าเป็นหลักล้านให้ดูเลขหลักแสนใช่ไหมคะ ก็คือเลข 9 เลข 9 มันเกิน เลข 5 ให้ปัดขึ้น เลข 7 ปัดขึ้นเป็นเลข 8 นะคะต่อมาเราดูแบบฝึกหัดด้านล่างนะคะนะคะ ให้นักเรียนทำลงในหนังสือได้เลยนะคะ หาค่าประมาณจำนวนเต็มล้านนะคะ เต็มล้านข้อนี้นะคะ 932,603 ถ้าเต็มล้านให้ดูเลขหลักอะไรคะ หลักแสนก็คือเลข 9 นะคะ เลข 9 เราจะตอบว่าอะไรดี ตอบว่าอะไรคะ 3 มันถึงครึ่งยังลูก 9 มันถึงครึ่งเกิน 5 ไปแล้วใช่ไหมคะ ปัดขึ้นก็คือ 1 ล้าน ข้อต่อไปล่ะคะ ถ้า 1,503,983 เราดูหลักแสนใช่ไหมคะคือเลข 0 ฉะนั้นข้อนี้ปัดขึ้นหรือปัดลงหรือคงเดิมคะลูก คงเดิมเพราะว่าเลข 0 ยังไม่ถึงเลข 5 ก็คือตอบ 1 ล้านเหมือนกันนะคะ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าในปีพ.ศ. 2558 เนี่ยมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาในประเทศไทย 1 ล้านคนนะ เองนะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนไปดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 16 นะคะ แบบฝึกหัด 1.9 นะคะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พร้อมยังคะลูก ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ มาอ่านคำถามก่อน ให้เขาบอกว่าให้เราหาค่าประมาณ ค่าประมาณ อันแรกก็คือเต็มหมื่น ใช่ไหมคะ เต็มแสน เต็มล้านนะคะ เรามาหาทีละช่องเลยไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นะคะ ช่องนี้สีแดงนะคะ ช่องหลักหมื่นสีแดง ถ้าเราดูเต็มหมื่นเราต้องดูหลักอะไรลูก หลักพัน แต่ถ้าเต็มแสนให้ดูหลักหมื่น แล้วถ้าเต็มล้านล่ะคะลูก เต็มล้านให้ดูหลัก แสนใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่าประมาณ 1,494,861 เนี่ย ถ้าดูค่าประมาณเต็มหมื่น เราดูหลักพันนะคะ ก็คือเลข 4 นะคะ ปัดขึ้นหรือปัดลงหรือคงเดิมคะ ยังไม่ถึงเลข 5 ก็คือคงเดิม คำตอบก็คือ 1,490,000 นะคะ เดี๋ยวเราทำทีละช่องแล้วกันนะคะ เพื่อความสะดวกนะคะ และได้ลอกง่ายขึ้นนะคะ ข้อที่2นะคะ 2,375,100 ค่าประมาณเต็มหมื่นนะคะ ให้ไปดูหลักพัน หลักพันก็คือเลข 5 มัน ปัดขึ้นหรือปัดลงคะ หรือคงเดิม ปัดขึ้นนะคะ เลข 7 ก็ปัดเป็นเลข 8 นะคะ ต่อมาข้อที่ 3 6,956,036 ให้ดูหลักพัน 6 มันเกินครึ่งแล้วใช่ไหมคะ ปัดขึ้นไปก็คือ 6,960,000 ทันไหมคะลูก ถ้าไม่ทัน สต็อปได้นะคะลูก ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ 39,721,179 ให้ดูหลักพันก็คือเลข 1 ฉะนั้นปัดขึ้นหรือปัดลงหรือคงเดิม คงเดิมเพราะว่าเลข 1 ยังไม่ถึงเลข 5 นะคะ ก็เขียนต่อมาเลยก็คือ 20,000 นะคะ อันนี้คือค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นนะคะ ต่อไป มาดูค่าประมาณจำนวนเต็มแสนนะคะ เต็มแสน นะคะ ของ 1,400,000 ข้อที่1นะคะ 1,494,861 เต็มแสนให้ดูหลักหมื่นก็คือเลข 9 มันปัดเกินครึ่งนะคะ ก็คือยึดหลักตัวเดิม 10,000 1,500,000 ใช่ไหมคะ เพราะว่า 9 มันถึงครึ่งเลข 4 จึงปัดเป็นเลข 5 ต่อไปข้อที่ 2 ตอบอะไรคะลูก เก่งมากเลยค่ะ 2,400,000 ใช่ไหมคะ เพราะว่าเลขอะไรปัดขึ้นคะ เลข 7 มันเกินเลข 5 ต่อไปเลขข้อที่ 3 เลข 5 ปัดขึ้นหรือปัดลง ปัดขึ้นจึงตอบ 7 ล้าน ต่อไปข้อสุดท้าย 39,721,179 เลขหลักอะไรคะ หลักหมื่น ดูนะคะ หลักหมื่นคือเลข 2 ปัดขึ้นหรือปัดลงหรือคงเดิมคะ คงเดิมก็คือ 39,700,000 โอ้ เก่งมากเลยค่ะ มาดูค่าประมาณอันสุดท้ายแล้วก็คือค่าประมาณจำนวนเต็มล้านนะคะ จำนวนเต็มล้าน เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าค่าประมาณเต็มล้านเราดูในหลักอะไรคะลูก หลักแสนนะคะ หลักแสน ฉะนั้นข้อแรกจะตอบว่าอะไรคะ เลข 4 มันยังไม่ถึงครึ่ง ยังไม่ถึงเลข 5 ฉะนั้นยังคงเดิมก็คือตอบ 1 ล้านนะคะ ข้อที่2ล่ะคะลูก ดูสิคะ หลักแสนเป็นเลข 3 ปัดขึ้นปัดลงคงเดิม เก่งมากเลยค่ะ คงเดิมนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 6,956,036 ค่าจำนวนเต็มล้านก็คือดูเลข 9 ฉะนั้นมันเกินเลข 5 ไปแล้วให้เราปัดขึ้นใช่ไหมคะ เลข 6 ก็ปัดเป็นเลข 7 เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายและ 39,721,179 ให้เราปัดขึ้นหรือปัดลงคะ เรามาดูเลข 7 ปัดขึ้นหรือปัดลง ปัดขึ้นใช่ไหมคะ มา 1 ตำแหน่ง เลข 9 มันก็ปัดขึ้นก็เป็นอีก 1 ตำแหน่ง ฉะนั้นเลข 3 จึงเป็นเลข 4 ใช่ไหมคะ ที่เหลือก็คือเติม 0 นะคะ ก็เท่ากับ 40 ล้านนั่นเองนะคะ ดูต่อมานะคะ ต่อมาให้นักเรียนเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 3 จำนวนตามที่กำหนดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ 1 ข้อนะคะ ก็คือข้อแรกนะคะ ค่าประมาณจำนวนเต็ม อะไรคะ 70,000 เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ มันจะอยู่ระหว่างตั้งแต่อะไรคะ ตั้งแต่ 65,000 ไปเลย จนถึง 69,999 หรือ อะไรอีกคะ 70,000 71,000 จนถึงอะไรคะลูก 74,999 ให้เลือกมานะหนึ่งตำแหน่งอย่างเช่น เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้เราดูนะคะ ก็คืออย่างเช่น ข้อแรกครูอาจจะตอบว่า 65,550 มันก็อยู่ในช่วง 70,000 อีกจำนวนหนึ่งครูอาจจะยกไปก็คือ 69,875 อันนี้ก็อยู่ในช่วงนี้เหมือนกัน อันสุดท้ายครูอาจจะยกไปก็คือ 72,000 ได้ไหมคะ ได้เหมือนกัน เพราะว่าอยู่ระหว่างพวกอันนี้กับพวก กันนี้ที่คุณครูกำหนดไปให้ใช่ไหมคะ นะคะ ก็คือตรงจุดนี้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ อันต่อมา ก็คืออยู่ระหว่างเลขอะไรกับเลขอะไรคะลูก อันด้านล่าง 400,000 เนี่ยก็คืออยู่ระหว่างตั้งแต่เลขอะไรคะ 350,000 ไปจนถึง 399,999 แล้วก็อะไรคะลูก 401,000 นะคะ จนถึง 449,999 นะคะ อยู่พวกอันนี้อยู่ได้หมดนะคะ ต่อมา อันนี้อีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คืออะไรคะลูก ค่าประมาณตั้งแต่ 3 ล้าน แสดงว่ามันต้องนับตั้งแต่อะไรคะลูก ตั้งแต่ 2 ล้าน 5 ไปเลยใช่ไหมคะ จนถึงอะไรคะ 2,999,999 ให้นักเรียนเลือกมาช่วงใดช่วงหนึ่งนะคะ แล้วก็และ3 ล้าน 1นะคะ ไปจนถึง 3,499,999 ให้นักเรียนเลือกมา1จำนวนนะคะ โดยเลือกจำนวนไหนก็ได้ที่มันอยู่ในช่วงนี้นะคะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นนะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนแล้วค่าประมาณจำนวนเต็ม ล้านเป็น2ล้าน ก็แสดงว่ามันอยู่ตั้งแต่อะไรคะลูก ตั้งแต่ 1,995,000 ใช่ไหมคะ ไปจนถึง 19และก็อะไรอีกคะ2ล้านนะคะเอ็ดจำได้ไหมคะเหมือนกับอันแรกเลยไปจนถึง2,004,999นั่นเองนะคะอ่ะคราวนี้นะคะไปดูหน้าต่อไปนะคะ หน้าต่อไปเขาบอกว่าอ่านคำสั่งก่อนนะคะ ระบายสีลูกโป่งนะคะ ที่มีตัวเลขแสดงจำนวนตามข้อที่กำหนดให้นะคะอ่ะมาอ่านโจทย์ข้อที่1เลยค่ะ ค่าประมาณข้อที่1นะคะค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของ 55,570 ให้ระบายสีอะไรคะลูก สี ฟ้าใช่ไหมคะ ดังนั้นเรามาดูพร้อมๆกันเลยว่า 55,570 เนี่ย ระบายสีฟ้ามันคือตัวไหนดีคะ มันคือตัวไหน 50,000 ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะขอโทษนะคะเดี๋ยวครูระบายเป็นสีฟ้าแป๊บนึงขอแก้ไขก่อนนะคะระบายสีผิด มาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ แป๊บนึงนะคะ สีฟ้านะคะ ก็คือตัวนี้ ต่อมาข้อที่2มีค่าประมาณ4,800,000ให้ระบายสีอะไรคะลูกสี เหลือง ระบายสีเหลืองนักเรียนคิดว่าข้อไหนคะลูก ก็คือข้อ นี้ เก่งมากเลยก็คือ4,779,204เพราะว่าเราบอกไปแล้วว่าให้ดูค่าประมาณก็คือปัดขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อที่3เลขโดดในหลักหมื่นมีค่า 60,000 และมีค่าประมาณ20ล้านให้ระบายสีอะไรคะลูกสีชมพูใช่ไหมคะระบายสีชมพูข้อไหนดีคะ ที่มัน มีค่าเลข6เป็น 60,000 อันนี้ใช่ไหมคะ 60,000 แล้วก็ค่าประมาณเกิน20ล้านก็ตรงนี้แสดงว่าต้องเป็นคำ ตอบแน่ๆเลยข้อที่4มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านคือ1ล้าน และมีค่าประมาณจำนวนเต็มแสนคือ900,000ให้ระบายสีอะไรคะลูก ระบายสีส้ม ดังนั้นคำตอบคือข้อไหนดีคะ ที่มัน ค่าประมาณ 900,000 แล้วก็ไม่ถึง1ล้านด้วยก็คือตรงจุด ไหนดีคะ ก็คือข้อ นี้นั่นเอง ข้อต่อมาข้อที่5แล้วนะคะทันไหมคะลูก ถ้าทันไปต่อกันเลยนะคะ ค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นและมีค่าประมาณจำนวนเต็มล้านเท่ากันให้ระบายสี แดงนะคะ ระบายสีแดงข้อไหนดีคะ ที่มันมีค่าเท่ากันทั้ง2ตัวเลยก็คือค่าหมื่น กับค่าเต็มล้านใช่ไหมคะ ข้อไหน นักเรียนคิดว่าข้อไหนดีคะ ก็คือข้อนี้นะคะ สักครู่นะคะ สักครู่นะคะ ปากกาอาจจะมีปัญหานิดนึง นะคะ อันนี้นะคะก็คือระบายสีแดงนะคะนักเรียนมองเป็นเฮดสีแดงนะคะลูกเอาใหม่เอาใหม่ สีแดงนะคะต่อมาข้อที่6จำนวนที่น้อยกว่า 70,000 ให้ระบายสีเขียวข้อไหนที่มันน้อยกว่า 70,000 คะลูก ข้อไหน นักเรียนคิดว่าข้อไหนที่มันน้อยกว่า 70,000 คะ ก็คือ 65,000 มันน้อยกว่า 70,000 อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่ามีค่าประมาณปัดขึ้นใช่ไหมคะเพราะว่าบอกแล้วว่า5ถ้าเห็นตำแหน่งที่5ให้ปัด ขึ้นใช่ไหมคะต่อมาข้อที่7ทันไหมคะลูกถ้าทันไปต่อกันเลยนะคะ จำนวนที่มากที่สุดที่มีค่าประมาณ 70,000 ให้ระบายสีน้ำ เงินข้อไหนคะ ก็คือข้อ นี้ใช่ไหมคะ นะคะอุ๊ย ครูขออธิบายใหม่นะคะเดี๋ยวขอลบอันนี้ก่อนนะคะอันนี้เป็นสีฟ้านะคะ อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ น้อยกว่า 70,000 นะคะต่อไปข้อสุดท้ายแล้ว ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันและมีค่าประมาณเป็นจำนวนเป็นหมื่นต่างกัน 2,000 ฉะนั้นนักเรียนต้องเอามาทำอะไรกันลูกเอามาลบกันก็คือหลักหมื่นกับหลักพันเอามาลบกันจะต้องต่างกันกี่พันคะลูก 2,000 นะคะให้ระบายสีอะไรคะลูกระบายสี ม่วงนะคะนักเรียนคิดว่าข้อไหนข้อสุดท้ายแล้ว ฉะนั้นเราก็ลองเอาอันนี้ลบดูนะคะ เราลองเอามาลบดูนะคะว่าอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมถ้าไม่ใช่นะคะก็ลบออกนะคะ ฉะนั้นข้อไหนดีคะก็คือข้อนี้ระบายสีม่วง ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้นักเรียนทบทวนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าไม่เข้าใจหรือสงสัยอะไรแอดไลน์คุณครูมาและสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะ ติดตามได้ทางเพจโรงเรียน Watdongkneelek นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Un shuka i taka un shuka ta un shuka i.